เริ่มอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มอิ่มแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าคนอ้วนเว้ยกินเยอะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ คือคนอ้วนแหละก็ไม่ได้กินเยอะ แค่เขาเขาอ้วน <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเพลินพุง <laughs> วันนี้ครับเราออกมานอกสถานที่แล้วผม เดี๋ยวผมจะมากินข้าวแกงกะหรี่ยักษ์ครับผม นี่ครับผมข้าวแกงกะหรี่ยักษ์ร้านนี้เขามี challenge ครับผมใครกินจานนี้หมดกินฟรีไปเลยภายในเวลา สิบห้า นาที แต่มันก็จะมี challenge เพิ่มขึ้นไปอีกกิน สี่กิโล หกกิโล แปดกิโล สิบกิโล ถ้า สิบกิโลเนี่ยใครกินหมดภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ได้รับเลยครับสี่หมื่นบาทโอ้โหยังโหดนี่แต่วันนี้ผมขอแค่ สองกิโลไม่รู้จะหมดหรือเปล่ากลิ่นหอมมากเลยดูซิว่าภายใน สิบห้านาทีผมจะกินหมดไหมดูจากข้าวดูจากลักษณะแล้วผมคิดว่าไม่น่าหมดนะมาลองดู สิบห้านาทีมาดูว่าผมจะกินหมดไหมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มครับผม เฮ้ยเริ่มแล้ว นี่ คือร้านนี้ผมเคยมากินว่า แล้วมันอร่อยแต่ผมอยากมาลองศักยภาพตัวเองว่ามันจะกินหมดไหม อืม ใครที่ เป็นนักกินทั้งหลายลองมาโดนดู อาจจะกินฟรี <laughs> อืมอร่อยคลิปนี้เราจะไม่พูดกันเยอะ ผมจะตั้งใจกิน ให้เยอะที่สุด ทันไหมเนี่ย ช้าเหลือเกิน เริ่มเริ่มมาตุยๆแล้วเนี่ย กี่นาทีผ่านไป สองนาทีแล้ว ลองกินให้เยอะกว่านี้ครับผม อุ้ย หายไปเกือบครึ่งแล้วนะ เริ่มอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มอิ่มแล้ว มันเยอะเนาะ คือตอนแรกผมมาเนี่ยหิวๆอ่ะผมคิดว่าผมกินหมดเว้ย แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มจะไม่น่าหมดแล้วแหละ อืม หายไปสี่นาที ถ้าเราแบ่งนะ สี่นาทีแค่นี้ อีกสี่นาทีหนึ่งแค่นี้ อีกสี่นาทีหนึ่งแค่นี้อุ้ยหมด สบายทั้งนั้นอ่ะ อืม ตอนนี้คือ เริ่ม เริ่มกลืนไม่ลง คือแบบ มันเหมือนเริ่มค้างอยู่ตรงนี้ เออ คือถ้านี่ถ้าไม่อร่อยนี่อิ่มมานานแล้วนะ อืมอืมเหลือเยอะ ไม่ให้เวลานะ <laughs> กินไป ประมาณ หกเจ็ด นาทีบอกเลยว่าโคตรอิ่ม ถ้า <laughs> ทางศึกครั้งนี้เราจะแพ้
แพ้หลายที่
เออแพ้หลายที่คือผมเป็นคนกินไม่เยอะอ่ะแต่ผมกินได้เรื่อยๆอ่ะหมายถึงว่ากินได้ทั้งวันแต่กินต่อมื้อไม่เยอะนี่ก็หายไปครึ่งนึงแล้วเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปอาจจะทันก็ได้ใครจะไปรู้ เชื่อไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้ว
เวลา
ตอนนี้เวลาเหลือประมาณเจ็ดนาทีอ่ะ
เจ็ดนาทีครึ่ง
เจ็ดนาทีครึ่งแต่ผมคิดว่าผมอิ่มแล้วอ่ะคือตอนนี้มันมันกลืนไม่ลง คือจริงๆอ่ะถ้าระยะเวลาถ้าผมกินเวลาเท่านี้เท่าเดิมอ่ะผมสามารถกินหมดนะ
นี่ก็เหมือนกินไปประมาณข้าวประมาณสองสามจานแล้วนะ
ข้าวหนึ่งกิโลเนี่ยตอนนี้คือมันหายไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ ประมาณข้าวมาสามจานสี่จานแล้วอ่ะแล้วมันเป็นข้าวญี่ปุ่นคือข้าวญี่ปุ่นมันเม็ดมันจะพองๆอ่ะตอนนี้ผมกินได้ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจานอ่ะ แล้วมันเริ่มกลืนไม่ลง
หกนาที
อีกหกนาที คือถ้าท้องผมสามารถกินเยอะอะในเวลา speed เท่าเดิมอะ
หมด
ยังไงก็หมดแต่ทีนี้คือยิ่งกิน speed ยิ่งลดลง แต่แปลกนะกินกินเยอะขนาดเนี้ยไม่เลี่ยนนะ อร่อยแต่อิ่ม <laughs> คือแบบบางคนอาจจะคิดว่าคนอ้วนเว้ยกินเยอะแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคือคนอ้วนน่ะก็ไม่ได้กินเยอะแค่เขาเขาอ้วน <laughs> ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้เหลือสามนาทีกินได้ไปแค่ครึ่งเดียวครับผม ครึ่งเดียวจริงๆก็ตีไปหนึ่งกิโลอ่ะ
speed ที่ช้าลงยังเห็นได้ชัด
<laughs> เดี๋ยวให้ดูอ่ะ ไอ้จริงๆมันเหลือไม่เยอะแล้วนะ คือมันเหลือไม่เยอะแล้วนะ แต่นิดเดียวแล้วอะเลยเกินครึ่งมาแล้วอะ คือผมเป็นคนไม่ได้กินจุผม ผมอ้วนไงบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยพี่ก๊อฟอ้วนพี่ก๊อฟกินเยอะกินจุแข่งกินกับชิคกี้พายอะไรอย่างงี้พี่ไม่ได้กินเยอะพี่ก็กินเรื่อยๆกินทั้งวันอ่ะเดินกินขนมทั้งวันอ่ะอันนั้นอ่ะได้แต่ให้กินมื้อเดียวใหญ่ๆอันนี้ไม่ไหวว่ะ เออ ตอนนี้รู้สึกทรมาน <laughs> โอ้ยแต่ข้าวแกงกะหรี่ที่นี่ แบบว่าเป็นข้าวแกงกะหรี่รสชาติญี่ปุ่นแท้ๆอ่ะอย่าว่าแต่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยเจ้าของร้านยังเป็นคนญี่ปุ่นเลยคุยกับเขาแทบจะไม่รู้เรื่องอ่ะเออเขาเป็นคนญี่ปุ่นแต่เขาพูดไทยได้นิดหน่อยอยากฝืนกินนะแต่มันฝืนไม่ได้จริงๆ คือมันอิ่มมาก สิบวิสุดท้ายครับผม
ไปถามแล้วสิบแล้วเก้า
สิบวิสุดท้ายมอบมอบเลยมอบโดยการวางแบบช้อนส้อมสวยๆเลย มอบตัวจริงๆนี่ครับผม รอคอย
หมดเวลา
อ๋อหมดเวลาครับผม เอามันดังปิดปิดก่อน อ่าสิบห้านาทีที่ผมกินได้มันน่าจะเกินครึ่งมาหน่อยนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่แบบโหยมันคือคือต้องบอกก่อนข้าวแกงกะหรี่ที่เนี่ยมันไม่ได้เผ็ดมากมันมันไม่ได้เลี่ยนมากอะคือถ้าเลี่ยนอะไม่สามารถกินได้เยอะขนาดนี้หรอกเราสามารถกินได้เรื่อยๆแต่ประเด็นหลักเลยคืออิ่มพอเขาใช้ข้าวญี่ปุ่นครับผมมันเลยแบบว่าคือเม็ดมันแน่นๆหอมๆอะ ใครกินเก่งกินจุครับมาลองได้ที่โกกะหรี่ครับผมอ่า ไม่ไหวจริงๆครับผมกับข้าวแกงกะหรี่นะครับน้ำหนักสองกิโลกรัมภายในสิบห้านาทีกินได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะไม่ไหวจริงอิ่มเอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาลองความกินจุหรือวิทยายุทธของตัวเองเนี่ยใครเก่งใครกินเยอะมาลองได้เลยครับผมที่ร้านโกกะหรี่อ่ามีสี่สาขาที่นี่คือสุขุมวิทสามสิบเก้าแล้วก็ที่สีลมทางด่วนประชาชื่นกับมหาวิทยาลัยรังสิตครับผมไปลองกันดูได้อ่ะสำหรับวันนี้ครับผมก็คงต้องขอลาไปก่อนครับผมไม่ไหวจริงๆตอนนี้เอือมเอือมไปอีกนานนะข้าวแกงกะหรี่อ่ะ สวัสดีครับลาไปก่อนให้ตากล้องชิมรสชาติดูแล้วบรรยายดูตากล้องไม่เคยมากินครับผมแต่ผมเคยมากินแล้วรสชาติมันแบบมันไม่ไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้เลี่ยนมากมันแบบหอมๆนะอร่อยนะ
อร่อยข้าวอร่อยอร่อย
เออข้าวอ่ะข้าวญี่ปุ่นตัวอร่อย
อืมข้าวหมูมีเยอะกว่านี้นะอร่อย